เจ้าหน้าที่ปูพรมนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านเป้าหมาย แปด จุดในอำเภอแม่สายและอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย นี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการฟ้าสางเมืองพญาเม็งราย ของตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อเป็นการกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน วัตถุระเบิด ผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง และอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก่อนจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ผลการปฏิบัติงานสามารถตรวจยึดของกลางมีทั้งอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนได้จำนวนหลายรายการ โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่สาย สามารถตรวจยึดอาวุธปืนสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตร สอง กระบอก อาวุธปืนลูกซอง หนึ่ง กระบอก อาวุธปืนยาวจุดสองสอง หนึ่ง กระบอก สิ่งเทียมอาวุธปืน แบล็งกัน หนึ่ง กระบอก และลูกกระสุนปืนหลายร้อยนัด สามารถไปจับกุมตัวชายได้หนึ่งคน ตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนหรือช่วยเหลือนักการเมืองท้องถิ่นในการเลือกตั้ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังขยายผลไปจับกุมผู้ต้องหาคดีการพนันออนไลน์ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้อีกสองคน ส่วนการกวาดล้างทั่วประเทศทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มีการสืบสวนและนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายแล้วกว่า หนึ่งพัน เป้าหมายด้วยกันครับ
ตลอดจน